แฟลตเกิร์ลชั้นห่างระหว่างเราเข้าฉาย หก กุมภาพันธ์ครับ และสยามก็ไปดูรอบสื่อมาแล้ว ก็เลยได้เรือลำนี้ เอ้ยไม่ใช่ ได้หมวกแอร์โฮสเตสอันนี้ เฮ้ยเรื่องนี้มีแอร์โฮสเตสด้วยเหรอ ก็ต้องไปดูกันครับใน แฟลตเกิร์ลนะ บอกเลยว่าวันนี้สยามไปดูมาแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะบอกต่อทุกคนครับ เพราะว่าอีก สอง วันที่จะเข้าฉายในทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ถ้ามาพูดถึงเรื่องของ แฟลตเกิร์ล เขามีคำจำกัดความว่าชั้นห่างระหว่างเราใช่ไหม และแน่นอนครับผมไอ้ความที่เป็นชั้นห่างระหว่างเราเนี่ย มันก็คงจะบอกอะไรได้หลายอย่าง และที่สำคัญครับ เรื่องนี้เป็น based on true story นะครับ สร้างขึ้นมาจากชีวิตจริงของผู้กำกับคุณแคลร์นั่นเอง มาไล่เรียงกันเลยครับว่าในความชั้นห่างระหว่างเราเนี่ยแต่ละชั้นมันมีอะไรบ้าง เอาชั้นที่หนึ่งก่อนทุกคน ชั้นที่หนึ่งคือบอกแล้วครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นหนังที่ถ่ายทำในแฟลตจริงที่ผู้กำกับเขาใช้ชีวิตอยู่ ฉะนั้นรายละเอียดการเก็บข้อมูลต่างๆ ไม่ต้องเก็บครับ เพราะมันคือชีวิตจริง คือสยามชอบแม้กระทั่งไอ้ตอนที่แบบเด็กไถลลงมาตรงบันไดเอออันนั้นมันคือชีวิตจริงที่แบบสยามเคยอยู่แฟลตก็อารมณ์นั้นเว้ย แล้วไอ้สนามกลางที่แบบมีขี้หมา มันก็มีจริงๆนะทุกคนในความที่แบบเป็นแฟลตใช่ป่ะ และเนี่ยครับนี่คือชั้นที่หนึ่ง ไปต่อที่ชั้นที่สอง ความห่างที่มันเกิดขึ้นนะ ชั้นที่สองครับผมแฟลตตำรวจสถานที่แห่งนี้ไม่เหมือนกับที่ใดในโลก เฮ้ยมันมันจริงใช่ไหม แฟลตตำรวจอ่ะไปดูกันแล้วกันนะครับ ต้องต้องไปดูในเรื่องครับว่าแฟลตตำรวจประมาณเบอร์ไหน และที่สำคัญครับผมในภาพนี้เป็นบอยปกรณ์ต้องบอกเลยว่าบทของตองนี่เป็นบทอะไรที่พีคมากทุกคน เป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยก็ว่าได้ ที่จะเป็นไคลแม็กซ์สำหรับตัวละครหลาย ๆ ตัวที่มันผูกกัน มาต่อที่ชั้นที่สามครับ ในชั้นที่สามนี้นะครับ เด็กแฟลตความสดใสในตึกสีซีด เฮ้ย มันคือความสดใสจริงๆทุกคน คือถึงแม้ว่าเออตัวละครแบบไม่ได้แบบเด็กเล็กมากใช่ป่ะเป็นเด็กมัธยมแล้วใช่ไหมมันก็แบบมีความผูกพันระหว่างเพื่อนกันเลิกเรียนก็กลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ลงมาตีแบดที่สนามที่แบบมีขี้หมานั่นน่ะ เออ มันเป็น moment ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเด็กแฝดจริงๆเว้ย แล้วก็แบบเออแบบไปนั่งริมน้ำไปอะไรต่างๆ ต้องบอกเลยว่า moment ตรงนั้นนะมันเป็น moment ที่เกิดขึ้นจริงนะทุกคน นึกภาพของความเป็นเด็กแฝดจริงมันไม่ได้แบบมีห้างมีอะไรเยอะแยะใช่ปะล่ะในวัยนู้นนะเนาะ แล้วก็แน่นอนครับผมฉากน่าสนใจมากๆ เพราะเขาใช้พื้นที่ที่อยู่ตรงฝั่งธน ตรงท่าน้ำเป๊ปซี่ไปกินโบเกีย คือชีวิตฝั่งธนเลยจริงๆทุกคน มันดู real มาก มาต่อที่ชั้นที่ สี่ ครับผม Production Design สยามชอบ Production สยามชอบฉาก สยามชอบความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเรื่องนี้เนาะ เพราะว่ามันดีไซน์จากความเป็นจริง ดีไซน์จากชีวิตจริงเลยทุกคน มันก็เลยเห็นภาพของห้องที่เป็นอยู่ในแฟลตอะคือทุกอย่างมันอยู่ในห้องเล็กๆ ห้องเดียวเหมือนอารมณ์ที่แบบห้องไม่ใหญ่มาก ทุกอย่างอยู่ในนั้นอะจะต้องจะรีดผ้าจะใดๆทุกอย่างมันอยู่ในนั้นหมดเลยทุกคน แล้วมันก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ให้ได้ใช้ปลูกต้นไม้ต่างๆ ก็ต้องปลูกแค่หน้าบ้าน พอแบบมีการมาตรวจก็ต้องรีบเก็บเข้ามาในบ้านเว้ย ฉะนั้นอันนี้ตอบโจทย์มากและไปสู่ชั้นที่ห้าครับ ถ่ายทอดมุมภาพชั้นห่างระหว่างรักรสหวานกับการเติบโตที่ขื่นขม โอ้โห อันนี้มันซีดจริงๆนะ และแค่เห็นภาพระหว่างแอนกับเจนอะเฮ้ยมันจะแบบสมหวังหรือเปล่า ตอนแรกสยามบอกเลยว่าทุกคนอาจจะไปดูแล้วคิดว่ามันเป็น girl love หรือเปล่า ก็ต้องไปดูกันครับว่ามันเป็น girl love หรือเปล่า ความรักครั้งนี้จะสมหวังหรือเปล่า หรือมันไม่ใช่ความรัก หรือมันเป็นความที่แบบเด็กเขาจะต้องตัดสินใจกันก่อน และมันจะมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า บอกเลยว่าต้องดูครับผมสำหรับสยามเนาะมันมีการพูดถึงแล้วว่าถ้าเรื่องนี้ให้ผูกกับ Red Life หรือเปล่า ก็แบบมีความ red light อยู่เหมือนกันนะ มันมีความเครียดมีความตึงอยู่เหมือนกัน ตึงไม่สุด แต่ดูให้ไปดู เพราะมันมีความมีมิติ มีหลาย ๆ อย่างที่อยากให้ทุกคนไปดูจริง ๆ ครับ กับ แฟลตเกิร์ล ชั้นห่างระหว่างเรา คือมันไม่ได้ห่างแค่ความสูง ห่างกันเรื่องของความรู้สึกและห่างอะไรบ้าง ต้องไปดูกันนะครับ หก กุมภาพันธ์นี้เข้าฉายแล้วถ้าเกิดใครไปดูมาแล้ว มาบอกสยามมั้งครับว่าคุณรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้